เมื่อกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะพร้อมใจกันกล่าว บูชาวิสาขประทีปกันแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ หันมยังมุตสสะภะคะวะโต ปปภาคณมการังกะโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
วิสาขปุณณมี
วิสาขปุณณมี
สัมปัตตา
สัมปตา
วิสาขนักขัตเตนะ
วิสาขนักขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถะตถาคโต
ยัตถะตถาคโต
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิสาขปุณณมิยัง
วิสาขปุณณมิยัง
ชาโตเจวะ
ชาโตเจวะ
อันติมะชาติยา
อันติมะชาติยา
อภิสัมพุทโธ
อ ภิสัมพุทโธ
สัมโพธิญาณัง
สัมโพธิญาณัง
ปรินิพพุโตจา
ปรินิพุตโตจา
ตัมมยัง
ตัมมยัง
อนุสริมหา
อนุสริมหา
ภควันตัง
ภัควันตัง
สากิยชาตัญจา
สากิยชาตัญจะ
รมณีเย
รัมมณีเย
ลุมพินีวะเน
ลุมพินีวเน
โรปกายเยนะ
รูปกายเยนะ
ปะโสตัญจา
ปะสูตัญจะ
ทวติงสายะ
ทวติงสายะ
มหาปุริสลักขเนหิ
มหาปุริสลักขเนหิ
สมันนาคตัง
สัมมันนาคตัง
โสวยปัตโต
โสวะยัปปัตโต
วิโมกขัตถายะ
วิโมกขคัตถายะ
นิถังคตมานะโส
นิถังขตมานะโส
มหาภินิขมะนัง
มหาภินิขมะนัง
อภินิขมิตวา
อภินิขมิตวา
เนรัญชราติเร
เนรัญชลาตีเล
มหาโพธิรุกเข
มหาโพธิรุกเข
ธัมมกายเยนะ
ธัมมกายเยนะ
อนุตตรัง
อนุตตรัง
สัมมาสัมโพธิง
สัมมาสัมโพธิง
อภิสัมพุทโธ
อภิสัมพุทโธ
อัคโคเสโธ
อัคโคเสโธ
เชโธภควา
เชโถภควา
เวนยสัตตานัง
เวนยัสสตานัง
โมหันทการัง
โมหันทการัง
วิโนเทสี
วิโนเทสิ
โสกปริเทเวหิ
โสกปริเทเวหิ
วิโมเจตุง
วิโมเจตุง
ธัมมังเทเสสี
ธัมมังเทเสสิ
ปัจฉิมโพธิกาเลหิ
ปะชิมะโพธิกาเลหิ
อนุปาทิเสสายะ
อนุปาทิเสสายะ
นิพพานธาตุยา
นิพพานธาตุยา
ปรินิพพายิ
ปรินิพพายิ
ยาวัชตนา
ยาวัชตนา
สุจิระปรินิพุตโตปิ
สุจิละปรินิพุตโตปิ
อัจฉริยภูโต
อัจฉริยภูโต
อัปปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนพุทโธ
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
มหาคุโนโหติ
มหาคุโนโหติ
มยันธานิ
มะยันทานิ
ภควันตัง
ภัควันตัง
สรณังคตา
สรณังคตา
วิสาขปทีเปหิ
วิสาขปทีเปหิ
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
สักขิภูตัสสะ
สักขิภูตัสสะ
มหาเจติยัสสะ
มหาเจติยัสสะ
สมันตะโต
สมันตโต
ปัททักขินังกัตวา
ปะทะขินังกตวา
สักกโรมะ
สักกะโรมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภควา
ภควา
สุจิระปรินิพุตโตปี
สุจิละปรินิพุตโตปิ
อิเมสักกาเร
อิเมสกกาเร
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจะ
ดิถีเพนเลิกวิสาขปุณณมี
ดิถีเพนเลิกวิสาขปุณณมี
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
เป็นวันคล้ายวันที่
เป็นวันคล้ายวันที่
พระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ประสูติ
ได้ประสูติ
ตรัสรู้
ตรัสรู
และปรินิพพาน
้ และปรินิพพาน
ในการแห่งวิสาขมาส
ในการแห่งวิสาขมาส
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
มาตามระลึกถึง
มาตามระลึกถึง
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น
ผู้บังเกิดในศากยะตระกูล
ผู้บังเกิดในศากยตระกูล
ประสูติด้วยรูปกาย
ประสูติด้วยรูปกาย
ทรงสมบูรณ์ด้วย
ทรงสมบูรณ์ด้วย
ลักษณะมหาบุรุษ
ลักษณะมหาบุรุษ
ครบถ้วน32ประการ
ครบถ้วน32ประการ
ในลมณียสถาน
ในลมณียสถาน
ณอุทยานลุมพินีวัน
ณอุทยานลุมพินีวัน
ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัย
ครั้นพระองค์ทรงเจริญวัย
ได้มีพระทัยแน่วแน่
ได้มีพระทัยแน่วแน่
แผ้วถางทางไปพระนิพพาน
แผ้วถางทางไปพระนิพพาน
เสด็จออกมหาภิเนษกรม
เสด็จออกมหาภิเนษกรม
ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ
ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ
ด้วยธรรมกายอันประเสริฐ
ด้วยธรรมกายอันประเสริฐ
ในขอบเขตพระศรีมหาโพ
ในขอบเขตพระศรีมหาโพ
ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา
ธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา
เป็นศาสดาเอกของโลก
เป็นศาสดาเอกของโลก
ทรงแสดงอมตะธรรม
ทรงแสดงอมตะธรรม
กำจัดทุกโศกทั้งหลาย
กำจัดทุกโศกทั้งหลาย
และความสงสัยทั้งปวง
ความสงสัยทั้งปวง
แก่เหล่าเวไนยสัตว์
แก่เหล่าเวไนยสัตว์
จวบจนวาระสุดท้าย
จวบจนวาระสุดท้าย
พระวรกายเสด็จดับขันธ์
พระวรกายเสด็จดับขันธ์
แม้วันปรินิพพานล่วงนานแล้ว
แม้วันปรินิพพานล่วงนานแล้ว
แต่พระคุณอันประเสริฐ
แต่พระคุณอันประเสริฐ
และอานุภาพอันเลิศ
และอานุภาพอันเลิศ
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ของพระศาสดาพระองค์นั้น
ยังคงแผ่ไพศาล
ยังคงแผ่ไพศาล
เพื่อกูลมนุษย์และเทวา
เกื้อกูลมนุษย์และเทวา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมรำลึกถึง
ขอน้อมรำลึกถึง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยวิสาขประทีป
ด้วยวิสาขประทีป
กระทำประทักษิณ
กระทำประทักษิณ
รอบพระมหาเจดีย์
รอบพระมหาเจดีย์
อันมีพุทธปฏิมากร
อันมีพุทธปฏิมากร
เป็นตัวแทนของพระองค์
เป็นตัวแทนของพระองค์
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
ทรงสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทรงสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น